การละครไทยเป็นศิลปะและวัฒนธรรมไทย ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แบ่งออกเป็นละครรำแบบดั้งเดิมได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก ละครใน และละครรำที่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ได้แก่ ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครเสภา ละครสังคีต ละครร้อง ละครพูด ละครเพลง และละครหลวงวิจิตรวาทการ และเราขอนำเสนอวิวัฒนาการของละครไทย สมัยน่านเจ้า ซึ่งเป็นช่วงสมัยก่อนอาณาจักรสุโขทัย วิวัฒนาการของละครไทยน่านเจ้า ในพุทธศักราช แปดร้อยแปดสิบแปด ปรากฏในพงศาวดารไทยว่า ไทยอพยพลงมาสู่แหลมอินโดจีน เป็นการอพยพครั้งใหญ่ แต่ไม่ได้ลงมาหมด ยังมีชาวไทยตกค้างอยู่ในดินแดนเดิมในทางใต้ของจีน เมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพัน และยังมีอยู่ในทั่วไปในมณฑลยูนนาน กวางสี และกวางตุ้ง มีอยู่กลุ่มเดียวที่ก่อตั้งอาณาจักรขึ้น กินเนื้อที่ยูนนานทั้งหมด และแผ่ไปถึงมณฑลกวางสีและกวางเจา โดยอาณาจักรนี้มีนามว่า น่านเจ้า อาณาจักรน่านเจ้านั้นมีราชธานีอยู่ที่เมืองตาลีฟูหรือหนองแส พระเจ้าสินโลเป็นปฐมกษัตริย์ แต่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชวงศ์ถัง ในสมัยน่านเจ้า ได้มีการนับถือศาสนาพุทธ มีความเกี่ยวข้องกับแคว้นมคธ ต่อมาตามหลักทางโบราณคดี เชื่อกันว่าน่านเจ้าไม่ใช่ของไทย แต่เป็นของพวกโล่โล่หรือพวกยีไป๋ ที่จีนได้สนับสนุนให้เป็นอาณาจักรทางตอนใต้ของจีน ไทยเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรน่านเจ้าเท่านั้น ศิลปะการละครไทยในสมัยน่านเจ้า สมัยน่านเจ้าการศึกษาเรื่องการละครไทยและนาฏศิลป์ไทยในสมัยนี้ พบว่าไทยมีนิยายเรื่องหนึ่งคือเรื่องมโนราห์ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ในประเทศจีนตอนใต้ในอาณาจักรน่านเจ้าเดิมนั่นเอง นิยายเรื่องนั้นคือ นางมโนราห์ เป็นนิยายของพวกไต พวกไตคือไทยเรานี่เอง แต่เป็นพวกที่ไม่อพยพลงมาจากดินแดนเดิม เรื่องนางมโนราห์ เรื่องของมโนราห์เป็นอะไร ดูรูปกินรีมโนราห์ จะเห็นได้ว่าเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งอยู่กึ่งมนุษย์กึ่งสวรรค์ เป็นอมนุษย์มีตัวเป็นคนมีหางเป็นนก มีปีกเป็นนก ตามปกติจะดูภาพกินรีในพระอุโบสถ ดังเช่นที่อุโบสถวัดสุทัศน์เทพพลาราม เรื่องกินรีมโนราห์นี้ เราได้ความคิดมาจากชาดก เรื่องชื่อว่าพระสุทนชาดก สุทนนั้นเป็นชื่อของพระเอก แต่นางเอกนั้นชื่อว่ามโนราห์ พระเอกชื่อพระสุทน พระสุทนนั้นในปัจจุบันนี้ จีนตอนใต้ในน่านเจ้า ได้เรียกเพี้ยนเป็นเจ้าชูตน จะเป็นละครหรือไม่นั้นยังไม่มีหลักฐานปรากฏเด่นชัด สมัยน่านเจ้าเราทราบเรื่องสำคัญสองประการ หนึ่ง มีการละเล่นแบบละคร เช่น รำระบำอยู่ คือรำนกยูงและรำหมวก สอง ไทยน่านเจ้ารู้จักเรื่องมโนราห์แล้ว แต่จะได้นำมาแสดงละครหรือไม่ก็ไม่ทราบ ถ้านำมาแสดง เราก็ต้องนับว่าละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของไทย และมีความเป็นอมตะ คือไม่รู้จักตาย ครั้งหลังสุด โปรดให้มีการแสดงแบบระบำบัลเลต์รับแขกเมือง
ชาวไต หรือเผ่าไต เป็นหนึ่งใน ห้าสิบหก ชาติพันธุ์ในสาธารณรัฐประชาชนจีน ชาวไตตั้งถิ่นฐานอยู่ริมน้ำ มีนิสัยอดทนอดกลั้น อัธยาศัยดี ทั้งยังเป็นชนเผ่าที่ชื่นชอบการฟ้อนรำอีกด้วย โดยสัตว์มงคลของชาวไต คือ นกยูง อันเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา สติปัญญา และความงดงาม ชาวไตจึงได้นำกิริยาท่าทางอันงดงามของนกยูงมาประดิษฐ์เป็นระบำอันมีเสน่ห์ ชื่อว่า ระบำนกยูง ซึ่งในคริสตศักราช สองพันหก รัฐบาลจีนได้ยกระบำนกยูงขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ